พี่มอสสวัสดีค่ะอันนี้พี่พีเด็กฝึกงานใหม่
เราจะ ไปไหน
อันนี้พี่สัมภาษณ์ไปแล้วพี่บอกแล้วเหรอว่าพี่จะรับอะน้องฝึกงานคนใหม่
พี่มอสสั่งไปแล้วแล้วก็บอกว่าจะรับแล้วว่ารับแล้วด้วย
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อพีพีครับ
คือพี่สัมไปแล้วเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคือบริษัทพี่เราจะไม่ให้แต่งตัวแรงเธอยืนนิดนึงได้ไหมอะ ทำไมเธอใส่เข็มขัด3 อัน
รัดเอลโอนามิ
<laughs> พี่ขอให้พี่พีเป็นแบบชุดเรียบร้อยเลยขอมิดชิดไอ้ตรงเนี้ยอย่าขาห้ามขาดเลยตาข่ายอย่าใส่มานะพี่เห็นแล้วใช่พี่เห็นแล้วพี่อยากจะแบบไปทอดแหมันเหมือนแหนิดนึงเนาะ
ห้าม มันคืออาหารแล้วแห่คืออาหารไหม
พี่พี รอบหน้าการแต่งกายเนาะไปปรับปรุงแล้วพี่ขอหน้าสดมาทำงานเลยลุกแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันมาได้เลย
คือถ้าหน้าสวยแล้วเป็นแบบพี่หนูว่าแต่งนิดนึงดีกว่า
ส่วนตำแหน่งหน้าที่การงานมาอธิบายต้องทำอะไรบ้าง
อันดับแรกต้องไปถ่ายเอกสารก่อนแล้วก็
คืออะไรอ่ะ
ถ่ายเอกสารคือตำแหน่งแบบ basic ที่แบบว่าเราต้องเริ่มฝึก
ไม่แต่ไม่เข้าใจว่าการถ่ายเอกสารคืออะไรคือเหมือนถ่ายรูปหรอ
โอ้ my god อ่ะอาจจะเข้าใจได้ว่าอินเตอร์
ไม่ไปสอนพี่ๆถ่ายเอกสารแล้วก็อันดับที่2เลยก็คือชงกาแฟเคยชงกาแฟไหม
โอเคเดี๋ยวไป
ไม่เคยกดสั่ง
<laughs> ต้องชงกาแฟให้พี่แล้วก็ต้องเป็นกาแฟโบราณ
โบราณ
ใช่พี่ต้องทำเป็นหมดทุกอย่างเลยนะที่สำคัญเลยกฎข้อสำคัญเลยห้ามมีแฟนห้ามมีความรักความรักจะทำให้การงานเราไม่พัฒนามายเนี่ยก็ต้องไม่มีแฟนซึ่งก็เห็นอยู่แล้วว่าไม่น่ามี
ได้
เธออย่าขำเพื่อนนะพีพี
แรงมาก
พี่ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นพี่พีห้ามมีความรักเด็ดขาดห้ามมีนะ
โอเค
ห้ามมี
ไม่มี
โอเคจบ อุ๊ย เหม็นน้ำหอมมาใครใส่น้ำหอมกลิ่นทุเรียนน่ะ
ไม่น่าใช่นะ
อืม
อ๋อไม่ใช่
ทำไมเธอต้องดมรักแร้ตัวเอง
นึกว่าทุเรียน
ลมมาจากทางนี้พีพีเธอใช่ไหมที่ใส่น้ำหอมกลิ่นทุเรียนมา
ไม่จริงพี่หนูไม่เคยใช้น้ำหอมกินทุเรียนหนูกินทุเรียนไม่เป็น
แต่กลิ่นมันมาจากทางเธอ
จากเธอหรือเปล่า
ของหนูเองขอโทษค่ะ
คือทำให้ฉันต้องด่าพีพีไปแล้วเมื่อกี้ขอโทษละกันพีพี
ไม่ขอโทษละกันพี่
ขอโทษแล้วกันค่ะ
ฟังเพลงยังคะ
อุ๊ยฟังแล้วเมื่อเช้า
อะไรหรอเพลงอะไรหรอ
ขอโทษละกันฮะ MV ปล่อยแล้วพี่รู้ยังเล่นกับน้องขุนพลด้วย
อ๋อที่พี่เห็นเป็นไวรัลเลยนี่ใช่ไหมล่ะ
ใช่
มันร้องยังไงนะ
เพื่อนกันประสาอะไรชอบทำให้ฉันนั้นนอนใจสั่นชอบไปตกหลุมรักบ้าบออยู่อย่างนี้ที่มันก็ทนไม่ไหวถ้าบอกรักกับเธอออกไปนี่มันจะผิดมากมาย I like you I like you แต่ทำให้เธอโกรธขอโทษแล้วกัน
คือเหมือนที่ฟังเมื่อเช้าเป๊ะ
คือไม่ชอบนักร้องคนนี้เหมือนกัน
อ้าว <laughs> พี่หมอหนูจองตั๋วเครื่องบินให้แล้วนะคะ
ญี่ปุ่นใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะพี่หมอไม่เคยไปต่างประเทศเลยใช่ไหมคะ
ใช่นี่เป็นประเทศแรกที่พี่จะไปคือโหเยมายพูดอย่าทำเป็นเล่นนะการที่เราจะไปต่างประเทศได้เนี่ยคือเราต้องมีเงินจำนวนหนึ่งเลยนะคือมันต้องเก็บเงินนานมากเลยนะกว่าจะไปต่างประเทศได้
อืม อืม
พวกเธอเคยไปต่างประเทศกันบ้างหรือเปล่าเยมายไม่เคยไปแน่นอนดูจากหน้า
พยายบายโดยตลอดเลยเรื่องเนี้ย ยายบาย
ก็ไม่เคยไปจริงเพราะหนูฝึกงานไม่มีเงินเดือนอ่ะ
พี่พีก็ไม่น่าจะเคยไปหรอกต่างประเทศใช่ไหม
ก็เคยไปบ้างพี่ประมาณแบบ70กว่าประเทศ
ฮะ
หา
เกือบทั่วโลก
ต่อ ไปพี่ไม่ให้ไปนะ
ทำไมอ่ะพี่
ถ้าพี่ยังไม่ได้ไปเธอห้ามไปเอาพาสปอร์ตมาให้พี่ดูหน่อยพี่ไม่เชื่อว่าเธอเคยไป
ขอโทษนะคะ ต้องพาน้องพีพีไปเดินแบบที่ปารีส3 เดือนเต็มค่ะ ไม่มีวันว่างเลยค่ะ sorry
อันนี้คุณเป็นใครคะ
เป็นผู้จัดการนะคะ
ฮะเธอมีผู้จัดการด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ น้องเดบิวต์เรียบร้อยแล้วค่ะ น้องมีชื่อเสียงที่ popular มาก famous สุดๆ
พี่ไม่อนุญาตให้พายายพีพีไปทั้งงานเพราะเขาฝึกงานที่นี่แล้ว
เชิญค่ะตามสบายค่ะ ไปค่ะน้องพีพีเครื่องออกแล้วค่ะ
ฮะ ไม่ได้ละยีไมไปตามมาเดี๋ยวนี้เลยนะไปตามยายพีพีมาเดี๋ยวนี้เลยไปเลยนี่น่ะเหรอน้องฝึกงานคนใหม่ที่จะมาฝึกงานในช่วงหยุดยาวปีใหม่ของบริษัทเราอะไม
ใช่ค่ะชื่อ BILLKIN
ฉันเห็นเธอแต่งตัวมาวันนี้คือแต่งตัวแรงเหมือนกันนะนึกถึงน้องฝึกงานคนก่อนหน้านี้เลย
ครับ อ้าวมีคนมาฝึกก่อนผมด้วยเหรอฮะ
มีสิเยอะมาก
จริงเหรอเป็นแต่งตัวแรงๆเหรอ
ใช่ แต่งตัวแรงมากใส่เข็มขัด3 อันแล้วบอกว่าเป็นแบบใส่โอนามิฉันงงมาก
แล้วแรงหรือบ้าหรืออะไรอันนั้นนะอันนั้นแล้วน้องฝึกงานคนนั้นเขาไปไหนแล้วอะพี่
โอ้ยยายนั่นน่ะเหรอมาได้แป๊บเดียวฉันยังสัมภาษณ์ไม่เสร็จเลยบอกว่าจะไปเดินแบบที่ต่างประเทศละพูดถึงแล้วโมโหเลยนะ
โอ้ นิสัยไม่ดีเลยนะพี่
ใช่เธอรู้จักเหรอ
ไม่รู้พวกนี้ผมฟังแค่ฟังที่พี่เล่าเนี่ยฮะนิสัยไม่ดีเลยเนาะ
อืม
คบไม่ได้เลยคนแบบเนี้ย
ใช่ชื่ออะไรนะจำ
อ่ะแบบพีพีพี
ชื่อพีพีจ้า
ตอนเด็กๆเขาอาจจะไม่ได้ชื่อพีพีก็ได้นะ
ตอนเด็กเขาจะน่าจะชื่ออะไรอ่ะ
เขียวอะไรอย่างงี้ป่ะ
BILLKIN แนะนำตัวคร่าวๆให้พี่รู้จักหน่อยค่ะก่อนจะมาทำงานกับพี่
เอาแบบคร่าวๆเลยได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ชื่อ BILLKIN ครับ
มีมากกว่านี้ไหมคะ
มาสมัครฝึกงานช่วงปีใหม่ครับพี่
ทำไมถึงอยากมาสมัครช่วงปีใหม่
ก็ถ้าปีเก่ามันไม่ทันแล้วอะก็เลยต้องมาสมัครปีใหม่เนี่ยนะครับ
นี่ก็ถูก
ใช่ติดตามพี่ตั้งแต่สมัยพี่อยู่ที่มชที่เข้าคณะแล้วสุนัขเรียกอะ
เธอรู้ได้ไงว่าพี่จบจากมชนะคะ
รู้รู้ครับพี่รู้เป็นแฟนคลับฮะที่แบบพี่บอกว่าชอบมีนกยูงมาเล่นด้วยใช่ไหม
ใช่ไหมเพราะว่าตอนที่พี่เรียนที่มช
ฮะ
มันมีแบบเด็กชอบขับรถตามพี่
เด็กแว้นเหรอพี่ ชื่ออะไรอะพี่
ไม่รู้แต่คิดว่าเธอหรือเปล่า
ไม่ใช่เด็กที่มชชื่ออะไรพี่คิดดีๆสิ
ชื่อการ์ดไหม
ไอ้ผมก็ได้ยินคนนี้เหมือนกันนะ
ใช
ผม่ได้ยินคนนี้เหมือนกันที่เขาตัดผมแล้วเขาไอ้ไถผมเป็นอย่างนี้ด้วยอ่ะ
<laughs> คือเป็นเด็กที่แบบว่าแต่งหน้าแน่น
ใช่
ใช่ไหมเธอรู้จักได้ไงเนี่ย
ใช่ ผมเคยได้ยินแต่ผมไม่รู้จักเขานะ
อ่ะเป็นแต่จริงๆแล้วเป็นข่าวดังมากนะในเชียงใหม่ตอนนั้นน่ะเด็กหน้าแน่นน่ะ
ใช่ ผม <laughs> ใช่ใช่ใช่
เหมือนได้ข่าวมานะว่าแบบเขาน่าจะไปทำงานอยู่กับแบบศิลปินดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ
ใช่
เขาเป็นใครกับพี่ศิลปินคนนั้นอะ
เหมือนได้ข่าวว่าเขาเป็นศิลปินไส้แห้งนะ
ศิลปินใจแห้งคือแปลว่าอะไรครับศิลปินใจแห้ง
ก่อนจะเอาไปทอดอะค่ะต้องเป็นเอาไปตากให้แห้งก่อนใช่ไส้อะเนาะต้องตากให้แห้งก่อนแล้วก็มันเป็นไส้ทอดอุ๊ยเห็นบอกว่าหนูเป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวเหรอคะลูก
อ๋อ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เป็นลูกครึ่งอะไรคะ
ครึ่งคนกับครึ่งเทพบุตรครับผมใช่
เออ มีคนบอกหรือว่าเราพูดเอง
แต่คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยคิดว่าผมเป็นลูกครึ่งเทพบุตรคนจะชอบคิดว่าผมเป็นเทพบุตรแบบ100%
อื
เลยแต่จริงๆผมครึ่งครึ่งเดียวอะ
ม ปกติเดินไหมคะ
ปกติพยายามลองเดินแต่ว่าพอเดินแล้วไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับ
ลอยเลย ปกติจะลอยใช่ไหม
ปกติจะลอยลอยแล้วส่วนใหญ่พอมาเดินมันก็เลยเหมือนแบบตะกุกตะกักบ้างอะไรเงี้ย
เมื่อกี้ลอยมาไหมคะ
เมื่อกี้พยายามจะลอยมาแต่พอดีผู้จัดการมาด้วยมันก็เลยลอยไม่ขึ้น
พี่แนะนำให้ลองเปลี่ยนรองพื้นเผื่อจะลอย
อ่า
นะคะต่อไปหนูมีคำคมประจำใจไหมคือตอนนี้น้องฝึกงานที่พ พี่มาพี่เป็นคนชอบแบบชอบเด็กที่มีคติประจำใจอะเช่นอย่างเช่นพี่แบบอยากสูงต้องเขย่งอยากเก่งต้องขยันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติประจำใจเหรอฮะ อ่าครับ
ของบิวกิ้นมีไหมคะ
มีครับ
อ่ะคืออะไรคะ
เอามั่วสดเลยใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อได้
มั่วอะไรคะ
อ๋อเปล่าขอไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมาบอกพี่ละกัน
ได้ครับ
โอเค เคยฟันผุไหมคะ
โอเค ไม่เคยเลยครับ
เพราะว่าปกติเด็กฝึกงานพี่จะฟันผุกันเยอะ
ทำไมล่ะ
คือต้องบอกว่าน้องไม้เนี่ยเคี้ยวหมาก
กินแต่ของหวาน
เคี้ยวหมาก
ใช่
ใช่จริงๆพกมาด้วยเคยรู้จักไหมคะที่จะมีใบพลูแล้วก็แต้มหมากสีแดงอ่ะ
หมากอะไรฮะ เหรอ อันนี้แป้งหมากจึงติดริมฝีปากอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่เพิ่งขายเมื่อกี้คืออันนี้โอเค
อ๋อ โอเค
พี่ต้องถามสมมติพี่จะมีสวัสดิการ
ครับ พี่ก็เคี้ยวหมากด้วยเหรอคะเนี่ย
พี่เคี้ยวเมี่ยงค่ะ
อ๋อ
หนูเข้ามาในช่วงปีใหม่พอดี
ค่ะ
มันจะเป็นแคมเปญที่เราจะไปออกบูธสัตว์เลี้ยง หนูเรียกสัตว์เป็นไหมคะ สมมติว่าเวลาเราจะเรียกแมวเราจะเรียกยังไง
เมียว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 
ต้องเรียกแก้วค่ะ แบบแก้ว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 อันนี้คือการเรียกแมวจริงๆนะ
ทำไมล่ะ
ไม่รู้ว่าหนูอาจจะลองไปเรียกดูที่บ้าน ถ้าหนูเรียกเหมียวแล้วไม่มาหนูลองเรียกแก้ว
ฮะ แก้ว
แก้ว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 อันนี้เรียกแมวที่ต้องสอนเลย
โอเค
แล้วก็ถ้าเรียกหมาหนูจะเรียกว่าอะไร
ได้
อันนี้อาจจะได้แค่หมาเล็ก ถ้าหมาใหญ่มันจะ ไม่ได้ค่ะหมาใหญ่ต้องโอ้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 ไก่เรียกเป็นไหมคะไก่
ไม่ได้ใช่ไหม ไก่ก็กุ๊ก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 
แล้วถ้าไล่ไก่ล่ะคะ
ไปชิวๆอะไรเงี้ย
ชิวได้แต่ว่าพี่ต้องการพลังมากกว่านี้ อาจจะต้องเป็นแบบชิว
ชิวอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ อันนี้คือไล่ไก่
อ่า
น้อ งได้อยู่นะ
แมวดี
ได้ไหมเอ้ยได้ไหมฮะ
ไก่กลัวไก่กลัวไก่กลัว
ไก่กลัวใช่ไหมฮะ
ได้งั้นเดี๋ยวเอาบิวกินประจำบูธไล่ไก่เลยนะ
ได้ ได้ครับ
อะไรนะ ไม่ผ่านเหรอไมค์มุกที่เธอหาให้ลูกค้าไม่ผ่านนะ หามุกตลกใหม่มาให้พี่ด่วนเลยตอนนี้ลูกค้าด่าพี่มาก ตอนนี้
พี่กี้ช่วยหามุกหน่อยได้ไหมคะ
ได้ ได้ได้ครับ
บิวกินหามุกตลกให้พี่ด่วนเลยตอนนี้ลูกค้าตามละ
ได้ มดอะไรหายาก
มดอะไรคะ
มดแหลว เนี่ยผมบอกพี่แล้วใช่ไหมล่ะเนี่ย <laughs> แก้วอะไรเนี่ยไม่เคยเต็มร้อยเป็นแก้ว10แก้วจุดแก้วแก้วครับ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะพี่รู้ไหมครับ
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> น้ำอะไรครับโทรไม่ติด
น้ำเปล่าหรือเปล่า
น้ำแดงค่ะ
น้ำลึกมิดหัว เพราะว่ามันจะมิดคอไปด้วยครับ
อันนี้คือมุกที่บิวกินหามาใช่ไหม
ใช่
ไม่ผ่านไปหามาใหม่ให้พี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้ยินไหม ได้ครับพี่ได้
ฉันดุขนาดนี้แล้วยังจะมายิ้มใส่อีก
ผมยิ่ง
ฮะ
ดุผมยิ่งชอบครับพี่
ยิ่งดุยิ่งชอบเหรอ
ยิ่งดุยิ่งชอบนะ
ยิ่งดุยิ่งดุยิ่ง ฮะ
ยิ่งดุอะไร เพลงของศิลปินคนไหนนะ
เป็นเพลงของศิลปินใหม่เลยเธอร้องเป็นป้าเพลงเนี้ย
ร้องเป็นนะพี่
ร้องด่วนเลยค่ะ
ชอบคือรู้จักกับผู้จัดการเขาเลย
ร้องเลยร้องเลยพี่อยากฟัง
ยิ่งดูยิ่งชอบเลยชอบเธอยิ่งเก่งยิ่งดูน่ารักเกินจะต้านไว้ หัวใจของฉันมันสะดุดล้มทุกที โอ้ยิ่งดูยิ่งรักเลยรักเธอใจร้อนขนาดนี้น่ารักดี ยอมเลย ยอมให้คุณดูผมเลย
อันนี้คือร้องให้พี่ป่ะคะ
ใช่ครับพี่
อุ้ยยิ่งดุยิ่งชอบเลยโอเค
ยิ่งชอบเลย
งั้นถ้าอย่างนั้นเนี่ย พี่มีภารกิจให้น้องบิวกิน
ทำอะไรอะพี่
น้องฝึกงานที่อู้งานเราชื่ออะไรนะ
อ๋อพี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 
ไปตามชีกลับมาทำงานกับพี่ด่วนเลยนะ
ครับ
มายเอารูปให้บิวกินดูว่าคนชื่อพีพีหน้าตาเป็นยังไง
หน้าตาเป็นยังไงครับพี่
นี่หน้าอย่างนี้เลยแต่งตัวแรงไหมล่ะ
เฮ้ย
ไปตามกลับมาเลยนะ
อ๋อ
ไปค่ะด่วนเลย